มันเผ็ดมาก มันเผ็ดมาก ทำอาหารโดยน้ำอัดลม โดยน้ำอัดลม ของเราเข้มข้นกว่าร้าน Workpoint Review อะไรเวิร์กบอกเวิร์ก สวัสดีค่ะ อยู่กับออนใน WorkpointReview นะคะ วันนี้เนี่ยเรานะคะจะมารีวิวสิ่งที่โด่งดังมากๆในโซเชียลนะคะ นั่นก็คือน้ำอัดลม น้ำอัดลมที่เราเอามาวันนี้นะคะ ก็จะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวาน นั่นคือที่มาค่ะว่าทำไมเราถึงอยากมาลองทำอาหารโดยน้ำอัดลมกัน จะทำได้ไหม รอติดตามกันได้เลยค่ะ เมนูแรกที่เราจะทำกันนะคะก็คือต้มยำรวมมิตรนั่นเองค่ะ สิ่งที่เหมาะที่สุดที่เอาไปทำได้นะเอาว่าน่าจะเป็นนี่เลยน้ำอัดลมรสเผ็ดนะคะ แต่ว่าก่อนไปทำกันเรามาลองชิมก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไง คือกลัวนะเนี่ยมันจะเผ็ดขนาดไหนอ่ะ อืม อุ้ยแสบเลยอ่ะแสบจมูกอ่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ คือถ้าเพื่อนแกล้งอ่ะ เอาโค้กธรรมดากับโค้กอันนี้ไปใส่อะคือแยกไม่ออกนะ คือสีเขาอะโคล่าเลย แต่ว่ากลิ่นอะมันคือพริกไทย เดี๋ยวเราลองมาชิมว่ารสชาติคือจะเผ็ดขนาดไหน ว้า ว้า เผ็ดมาก มันเผ็ดไปถึงคอเลยอะพริกไทยแรงอะมันเผ็ดมาก มันเผ็ดมาก เขาใช้พริกที่เผ็ดที่สุดในโลก ข้างหลังอะเขาจะบอกว่าถ้า bell pepper ก็คือพวกพริกหยวกอยู่ที่ศูนย์นะ พริกแต่ละชนิดเท่านี้เท่านี้นะ แต่ว่าพริกที่เขาใช้อันเนี้ยความแรงอยู่ที่หนึ่งล้าน และสีแดง งั้นเดี๋ยวเราลองไปทำเมนูต้มยำกันค่ะ มาลองดูไหมคะ กระทะมันจะมีความแบบเหมือนความซ่าโซดามันจะปุ๊บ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  ต้องเป็นต้มยำที่เผ็ดมากแล้วก็หวานมากแน่ๆ กลิ่นพริกไทย โอ้ my god รุนแรงมากเลยค่ะ รสชาติเขาอาจจะไม่ค่อยซ่าแล้ว เพราะว่าโดนความร้อน แต่ว่ารสชาติน่าจะมีความเผ็ดมาก ที่ออนเห็นรีวิวในเน็ตมาเยอะแยะ ก็คือเขาเอาไว้แกล้งคน คือมันเป็นสิ่งที่กินไม่ได้ แต่ไม่แน่นะ เอามาทำเป็นต้มยำเนี่ย อาจจะอร่อย แล้วจากนี้นะคะ เราก็จะมาค่อยๆปรุงรสกัน กลิ่นคือเหมือนต้มยำน้ำใสเลยน่ากินมากสีสันเนี่ยมีความเหมือนแกงเปรอะเป็นแกงทางภาคเหนือนะคะก็คือมีความเป็นอาหารที่กินได้นะ เราก็ได้แล้วค่ะสำหรับต้มยำรวมมิตรนะคะที่ทำโดยโคล่ารสเผ็ดค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มีอีกจานหนึ่งมาเปรียบเทียบก็คือเป็นต้มยำรวมมิตรนะคะที่เราซื้อมาจากร้านอาหารตามสั่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่ารสชาติต่างกันไหมหรือว่าของเราอาจจะอร่อยกว่าหรือเปล่านะคะ ไม่หั่นนะเอาเลย
นี่นะ
เป็นไงคะ
เอ้ย
มันเป็นได้ปะ
ได้ได้มันไม่เปรี้ยวแต่มันหวานมาก
ด้วยความที่มันเป็นโคล่าเนี่ยเบสของเขาคือหวานแต่ว่าเหมือนเขาเพิ่มรสเผ็ดมา
อ่า แต่กินมันไม่เผ็ดนะ
ใช่เพราะว่าเหมือนออนว่าเขาโดนความร้อนต่างๆทำให้รสชาติเผ็ดเบาลงเป็นไงคะถือว่าผ่านไหมคะเมนูแรก
ผ่านผ่านอยู่ครับ
เอ้ยผ่านอยู่ เดี๋ยวออนจะให้ลองชิมในกระป๋องอย่างนี้เราไม่บอกไงเราให้เขาลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไง
เอาอึกใหญ่ๆเลยนะ
ใหญ่ๆเลย พี่โช
เอ้ย
เฮ้ยดูนะ
พอมันกลืนไปปุ๊บแม่งแม่งแม่งพุ่งขึ้นจมูกอ่ะ
ใช่ พี่คิดว่ายังไงบ้างพอเราเอาเนี้ยมาทำเป็นต้มยำอย่างนี้
แสดงว่ามันทดแทนพริกกับน้ำตาลได้
work ไหมคะ
กินได้กินได้อันนี้เรื่องจริงกินได้เลย
อ้อนรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยสามารถทดแทนกันได้ด้วยความที่น้ำโคลาเนี้ยมันมีรสชาติหวานแล้วมันก็มีรสชาติเผ็ดด้วย
ใช่
ก็เลยทำให้เราสามารถทดแทนน้ำตาลกับพริกได้นะคะคือออนก็ไม่อยากแนะนำให้ทานเพียวๆอย่างเนี้ยรสชาติแรงจริงๆแต่ว่าพอมาทำอันนี้ก็จะรสชาติอ่อนลงเนื่องจากโดนความร้อนต่างๆนะคะแต่ว่าถ้าอยากกินต้มยำเนี้ยก็ลองเอามาทำดูนะคะ
ใช่ เอ้ย
มันเป็นได้ปะ
ได้ได้มันไม่เปรี้ยวแต่มันหวานมาก
ต่อมาค่ะเราจะมาลองชิมแบบรสเปรี้ยวกันบ้างนะคะเมนูที่เราจะมาทำกันก็คือยำรวมมิตร แต่ว่าเบสนะคะที่เราจะเอามาใช้แทนความเปรี้ยวก็จะมีนี่เลยคิกกาปูจอยจิสนะคะก็เป็นเครื่องดื่มเปรี้ยวๆเนาะอันนี้ก็คือจัสซ่านะคะแล้วก็อันนี้ ที เอ ไอ เอส Limo ของมาเลอ่ะอันนี้ก็คือจะมีความแบบเปรี้ยวๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองกันค่ะว่าสามรสนี้สามารถแทนความเปรี้ยวของมะนาวเพื่อมาใส่ในยำของเราได้ไหมและตัวไหนเปรี้ยวมากที่สุดที่สามารถมาทำได้นะคะเราก็จะมาเลือกหนึ่งตัวนั่นเองอันแรกนะคะคิกกาปูเดี๋ยวเรามาลองกัน โอ้โหสีเขียวเลยอะ มีความเปรี้ยวหวานเบาๆแต่ว่าต้องลองดูรสอื่นก่อนว่าอาจจะแบบเปรี้ยวได้มากกว่านี้อันนี้นะคะคือจัสซ่านะคะ soda water flavor เป็นน้ำโซดากลิ่นมะนาว อันนี้คือสีแบบใสเลยอะอย่างนี้ อืม อันนี้มีความมะนาวแท้มากกว่า มีความเปรี้ยวกว่าเยอะ ดื่มสบายๆไปเรื่อยๆได้อะอันต่อไปนะคะ เอ ไอ เอส Limo อันนี้เขาบอกว่าเป็น Ice Tea Lemon เป็นชามะนาว อ่านผิดหรืออ่านถูกก็ไม่รู้นะคะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน โอ้โห สีแบบชามะนาว กลิ่นชามะนาวนะคะ อันเนี้ยเอาว่าไปกินแกล้มกับยำของเราแล้วกัน ต้องขออนุญาตนะคะ ไม่ให้ผ่าน ถ้าให้เลือกระหว่างสองตัวนี้นะคะ ออนขอเลือกจัสซ่า เพราะมีความมะนาว มีความเปรี้ยว เหมือนมะนาวแท้ๆมากกว่า แล้วก็สีสวย ถ้าเอาไปใส่ยำเราก็น่าจะไม่กลืนสียำเราเนาะ เดี๋ยวเรามาลองจัสซ่ากับยำของเรากันค่ะ ว่ายำรวมมิตรเราเนี่ยรสชาติจะออกมาเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวเราจะมาใช้จัสซ่าในการทำนะคะ แต่ว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยอะไรอ่ะนี่คืออะไร อันนี้ก็คือไอซ์ทีเลมอนนะคะ เห็นว่ามีรสชาติเปรี้ยวๆเหมือนกันก็เลยเอามาแกล้มนะคะ กับยำของเรา งั้นเรามาเริ่มทำยำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ใส่จัสซ่าครึ่งกระป๋องนะคะ แทนมะนาวนะ ทดแทนมะนาว มา นี่นะคะ ก็คือเราใส่จัสซ่าลงไปแล้ว ต่อมา มาใส่พริกกันนะคะเอาแซ่บๆเลยละกันเนาะ เท่านี้หนึ่งช้อน คลุกนะคะ สีมันดีมากนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ สักหนึ่งช้อนเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วิตอนนี้สีดูดีมากนะ เอาถือว่าโอเคเลยนะ เมนูนี้เนี่ย
เฮ้ยสีโอเคเลยอ่ะ
สีโอเคมาก แล้วรสชาติล่ะ <laughs> แล้วรสชาติล่ะ ยำของเราก็เสร็จแล้ว มีสองจานนะคะ ให้ทายว่าจานไหนคือของออน นี่คือจานนี้ของออนนะคะ ส่วนจานนี้คือซื้อมาจากร้านยำ ถ้าเราดูที่หน้าตานะ สีอะไม่มีความต่างเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาชิมที่รสชาติของเรานะคะ ว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไง น้ำอัดลมกลิ่นมะนาวที่เราใช้เนี่ยสามารถมาทดแทนได้จริงๆไหม เรามาชิมของจากร้านยำกันก่อนนะคะ ไม่เปรี้ยวเกิน ไม่เผ็ดเกิน แต่ก็คือรสชาติยำธรรมดานะคะ เรามาชิมของเรา ของเราเข้มข้นกว่าร้าน คือสามารถใช้เนี้ยเป็นเบสในการทำยำได้ แต่ว่าก็ควรจะมีมะนาวมาผสมด้วยนะคะ อันนี้คือจริงๆ ถ้าสมมติไม่มีมะนาว ก็ใช้อันนี้ทดแทนกันไปก่อนก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าพอมาเทียบกันกับยำธรรมดาที่ออนกินเมื่อกี้ มันคล้ายกันมากเลยนะ เอาจริงๆ ของเราเข้ มข้นกว่าร้าน เมื่อกี้น้ำอัดลมของเรานะคะ ก็ผ่านไปสองรสแล้วนั่นก็คือรสเผ็ดแล้วก็รสเปรี้ยว ตอนนี้ค่ะถึงรสสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือรสหวานนั่นเองนะคะ นี่ก็คือรสเฉาก๊วย อันนี้รสเมลอน และสุดท้ายรสเก๊กฮวยค่ะ อันนี้ของยี่ห้อเยาใช่หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เราจะเอาไปทำน้ำแข็งใสกับรสชาติไหนที่จะอร่อยที่สุด เริ่มด้วยที่รสนี้นะคะ กลิ่นอะคือเฉาก๊วยเลย รสชาติคือเฉาก๊วย อันนี้ work นะ ตัวต่อไป เราไปลองดื่มตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นเมลอน เรามาลองชิมกันสำหรับรสเมลอนนะคะ โอ้โห กลิ่นเมลอนตีเลยอะ อันนี้หอม มีความเหมือนสมุนไพรอะอร่อยอะแต่ตัวนี้อร่อยออนชอบ งั้นเรามาลองตัวสุดท้ายค่ะ ชาเก๊กฮวย นี่สีเหลืองเลย อืม อร่อย กินง่ายนะคะ ใครที่ชอบกินน้ำเก๊กฮวยน่าจะชอบนะ สามารถกินได้ในชีวิตประจำวันเราเลย ถ้าสมมติหาซื้อง่ายๆ ก็แบบ เอ้ย ก็โอเคมากๆเลยนะ ถ้าเลือกสามตัวนี้มาทำน้ำแข็งใสเนี่ย ออนต้องขอเลือกตัวเฉาก๊วย เพราะว่าเขาว่ามีความหวานมากที่สุดแล้วเขาสองตัวนี้จะเป็นแบบน้ำตาลน้อย ก็อาจจะหวานน้อยกว่านะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำน้ำแข็งใสรสเฉาก๊วยจากน้ำอัดลม ไปดูกันเลยค่ะ โปะลงไปเลย วุ้นมะพร้าวนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวโพด ต่อมานะคะเราจะมาใส่น้ำอัดลมรสชาติเฉาก๊วยกันค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ อืมหุยสีสวยนะ เพิ่มรสชาติแล้วก็สีสันกันนิดนึงนะคะ ด้วยนี่เลยค่ะ ขนมปังกรอบเนยเป็นแท่งอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ อร่อยเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินหวานเลย อร่อยมาก และยิ่งกินกับเฉาก๊วยอย่างเนี้ย ยิ่งเลิศอะดีมากนะคะ แนะนำเลย ถือว่า work ค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก Workpoint Review อะไร work บอก work ตอนนี้นะคะทำไปครบทั้งสามเมนูแล้วค่ะ สรุปแล้วกันนะคะ ว่าที่ทำวันนี้เนี่ยเป็นยังไง work หรือเปล่านะคะสำหรับอันแรกเลย น้ำอัดลมรสเผ็ดของเราที่เราเอามาทำต้มยำรวมมิตรนะคะ พอเรากินเข้าไปอ่ะรสชาติเขาว่าก็คือเผ็ดโดดเลย แต่พอเอามาทำต้มยำแล้ว รสชาติอ่ะก็คือหวานนำแล้วก็จะมีเผ็ดปลายปลายชาชาปลายลิ้นนะคะ ตัวเนี้ยออนว่า work นะ อันต่อไปค่ะก็คือน้ำอัดลมรสเปรี้ยวตัวที่เราเลือกเอามาใช้ก็คือตัวนี้เลยจัสซ่านะคะเป็นโซดากลิ่นมะนาวค่ะ รสชาติต่างๆอ่ะคือเหมือนน้ำมะนาวเลยนะคะคุณผู้ชมอร่อยไม่หวานเกินไปด้วย แต่ถ้าถามว่าเอาเป็น base ได้ไหม สามารถทดแทนกันได้ค่ะ ต่อมาน้ำอัดลมแบบหวาน ตัวที่เราใช้มาทำน้ำแข็งใสนะคะ ก็คือนี่เลยเป็นน้ำอัดลมรสเฉาก๊วย ตัวนี้จะมีความหวานที่สุด แต่ว่าก็จะมีอีกสองตัว นั่นก็คือชาเก๊กฮวยกับตัวเมลอนสองตัวนี้เนี่ยหวานน้อยกว่า แต่รสชาติก็คืออร่อยเหมือนกัน เอาจริงนะสรุปนะออนว่าทุกตัวที่เรามาวันนี้นะคะ ยกเว้นตัวนี้นะ อร่อยกินง่าย แต่ตัวนี้เนี่ยจิบเดียวอยู่ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเลือกหนึ่งเมนูที่ออนชอบที่สุด ออนขอเลือกเป็นยำรวมมิตรที่เราใช้น้ำอัดลมกลิ่นมะนาว ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า work มากๆค่ะ ชอบมากๆสำหรับยำรวมมิตรวันนี้ โอเคค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะออนบอกเลยว่ารู้สึกแปลกใหม่สีสันแปลกตารสชาติแปลกใหม่ ใครที่สนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ง่ายๆ ตามร้านออนไลน์นะคะ ลองไป search ดูกันได้ ใครนะคะที่ลองแล้วเป็นยังไงอ่ะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ หรือว่ามีน้ำอัดลมที่รสชาติเจ๋งกว่านี้ คอมเมนต์มาบอกได้เหมือนกันเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้ WorkpointTODAY Play ด้วยค่ะ วันนี้ออนต้องขอตัวลาไปก่อนกับ Workpoint Review ค่ะ เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย